สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ที่ใครที่มันชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มาถึงสุดเขตแดนนะครับ ที่อำเภอธาตุพนมนะครับ กินลมชมวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมาตามถนนถ้าเราไหว้พระธาตุนะครับ ก็จะมีถนนเส้นหนึ่งเดินตรงมาเลย นะก็จะเห็นถนน ที่มีเสาไฟนะครับ เสาไฟที่เป็นรูปพญานาคนะครับหัวพญานาคเดินตรงมาเลย ก็จะมาถึงจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวนะครับ กินลมชมวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ กินลมชมวิว บรรยากาศนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีศาลาที่พักนะครับ ให้พวกเรานั่งพักผ่อนนะครับกินลมชมวิวได้นะ ดูน้ำโขงนะครับ หน้าน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงครับ น้ำโขงในช่วงนี้นะครับ น้ำโขงก็จะเป็นสีแดงขุ่นนะครับเป็นสีแดงขุ่น น้ำขุ่นมากนะครับขุ่นคลักเลยแหละครับ เป็นสีแดงเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นสีนะครับ เป็นสีขุ่นคลักเลยครับ คนหาปลานะครับ ช่วงนี้ก็จะหาปลาได้เยอะ นะครับ ดูนะครับ เกาะที่มันขึ้นโผล่ขึ้นกลางในแม่น้ำนะครับ กลางแม่น้ำโขง ส่วนนี้นะครับทำให้สูญเสีย พวกเราสูญเสีย แผ่นดินไปนะ เพราะว่าฝรั่งเศสที่ทำสัญญาไว้มันเขียนไว้ว่าถ้าหากว่าเกาะแก่งอะไรที่มันเกิดขึ้นในกลางแม่น้ำโขงนะครับ มันจะกลายเป็นแผ่นดินของลาวทันที ไทยไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่เกาะเกิดขึ้นมากลางลำน้ำนะครับ เป็นของลาวทันทีเลยนะครับ แม้แต่จะอยู่ชิดกับเขตแดนไทยนะมันก็จะเป็นของลาว นะครับ เนี่ยแหละคือข้อเสียเปรียบที่พวกเราสูญเสีย จากการทำสัญญาของ กับประเทศ ในสมัยก่อนล่าอาณานิคมนะครับ พวกเราไม่อยากที่จะเป็นเมืองขึ้นของเขานะครับ เราก็ยอมสูญเสียนะครับ ส่วนเล็กนะครับ เพื่อรักษาส่วนใหญ่ นะครับ เรายอมตัดแผ่นดินบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะมัน ให้พวกเรามีที่ยืนได้นะแผ่นดินไทยมันจึงเป็นขวานทองที่ถูกบั่นไป นะมันประมาณ10 กว่าครั้งนะครับ เราสูญเสียไป นะแต่ว่าทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะอะไรเพื่อรักษาส่วนใหญ่ นะครับ น่าดูท้องฟ้านะครับ ฝนไม่ตกนะครับ เดินทางมาวันนี้ฝนไม่ตก เจตนาเรานะครับ เพื่อที่จะ มาให้กำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจน้องนะครับ แล้วก็ถือโอกาสมาทำบุญนะครับ เพื่อที่จะ นะส่งกระแสบุญตัวนี้นะครับนะให้พวกเรา FC พวกเราทุกคนนะครับ ได้รับบุญร่วมกันนะวันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จราชินีนะครับ ในหลวงรัชกาลที่9ที่10นะครับ วันนี้นะครับ วันที่3นะมิถุนายน 2567 นะ พวกเราก็ถือโอกาสมานะครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับมันย่อมผ่านไปได้นะครับอุปสรรคมันเกิดขึ้นได้เสมอนะ แต่ว่าอุปสรรคเราจะเอาอุปสรรคมาเป็นบทเรียนนะครับเป็นพลังบวกนะครับเราจะเอาวิกฤตตรงนี้นะครับเป็นโอกาส นะพวกเราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน นะผ่านพ้นไปให้ได้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับช่วง เทศกาลไหว้พระธาตุคนเต็มหมดเลยแหละครับเนี่ย นะเต็มหมดเลยครับ นะ จะไม่มีแม้แต่ที่จะจอดรถนะ ครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะมันจะได้พอดี8 นาทีนะ ครับ บรรยากาศจะเงียบเหงาครับตอน ช่วงนี้จะไม่มีเทศกาลมันจะเงียบเหงามากนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงข้างล่างหน่อย เดินข้างล่างแล้วขึ้นทางโน้นดีกว่า มันจะมีชั้นล่างนะครับ เพื่อทำไมเราต้องทำตรงนี้ไว้ไม่งั้นนะครับแผ่นดินมันจะพัง ดินริมตลิ่งจะพังลงไปพังลงไปที่นี้ถ้ามันเกิดเกาะแก่งขึ้นมานะกลางลำน้ำโขงเนี่ย เราจะสูญเสียอธิปไตยทันที นะครับเนี่ย ลักษณะก็เหมือนกับตลาดอินโดจีนที่จังหวัดมุกดาหารนะครับเนี่ยก็เป็นลานกิจกรรมตรงนี้เป็นท่าเรือ นะครับพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับที่จะข้ามไปข้ามมาก็ลงมาตรงนี้นะครับเป็นท่าเรือที่จะข้ามไปสองฝั่ง ถ้าไม่อยากจะข้ามสะพานนะครับก็ข้ามตรงนี้ นะครับ ดูน้ำครับน้ำโขง หน้าแล้งกับหน้านี้ต่างกันไหมครับต่างกันมากนะครับต่างกันมาก ต่างกันมากนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อมาให้ดูนะครับ ตรงนี้มานั่งชมวิวกินลมชมวิวนะครับเนี่ยนะครับ เราเห็นบรรยากาศนะครับ ในขณะที่ไม่มีใครนะครับ ช่วงนี้จะไม่มีคนกลางวันจะว่างๆจะร่มรื่นที่นั่งไม่อดไม่อยากเลย ถ้าตอนเย็นๆนะครับแถวนี้จะแน่นไปด้วยคนนะครับคนมาเดินพักผ่อนนะครับ แต่ตอนกลางวันยังว่าไม่มีใคร ร้านอาหารนะครับการกินก็เยอะนะครับแถวนี้ นะครับนี่คือถนนเลียบโขงนะครับเลียบลำน้ำโขงอำเภอธาตุพนมครับ เราจะขับรถเลียบโขงเนี่ยไปทะลุนู่นอำเภอว่านใหญ่เลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะ ขับรถเลียบลำโขงไปนะครับ เราจะไปถึงนู่นแหละครับแก่งกระเบา เราไปดูซิว่าแก่งกระเบาในช่วงนี้นะครับน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับ เราจะขึ้นแก่งกระเบาแล้วก็เข้าเลี้ยวเข้ามุกดาหาร แล้วก็จะเดินทางกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบลงตรงนี้แล้วกันนะครับ นะครับขอบคุณนะครับขอรับความขอบคุณจากช่องทีไทยทีมันชาแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจกันนะครับ ครับสวัสดีนะครับ ขอให้มีความสุขทุกคนครับสวัสดีครับ